ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ไปช่อง Moto FOGAS อีกเช่นเคยนะคลิปนี้เดี๋ยวผมก็จะมาแกะ เป็นบัตรทรูนะครับเป็นบัตรทรู90 บาทนะเดี๋ยวผมก็จะมาแกะให้เพื่อนๆดูกันนะหลังจากที่คลิปที่แล้วนะผมทำการซื้อบัตรทรูไปนะสำหรับคนที่อยากดูก็ใต้ล่างคลิปนะมีวิธีการซื้ออยู่นะโอเคนะเดี๋ยวผมก็จะทำการตัดนะทุกคน ก็ของมาแต่เมื่อวานแล้วนะพอดีว่ายุ่งอยู่นะครับก็ไม่ได้ทำคลิปนะทุกคนก็ไม่ได้ทำคลิปนะโอเคนะเดี๋ยวผมก็จะมาตัดให้เพื่อนดูกันนะว่ามันมีอะไรบ้างนะในการ สั่งของครับหรือในซองนี้นะครับมีอะไรบ้างนะทุกคนโอเคนะเดี๋ยวตอนนี้นะเดี๋ยวผมก็จะมาแกะให้เพื่อนดูนะตอนนี้มีใบสีเหลืองๆนะครับเป็นกระดาษสีเหลืองๆนะครับตรงนี้โอเคนะครับซ่อน มาอยู่2ชั้นนะทุกคน2ชั้นนะครับ อ่ะ ตัวต่อมานะครับก็จะเป็นบัตรทรูนะผมเจอแล้วนะทุกคนตัวนี้นะครับเป็นบัตรทรูนะครับที่ซ่อนอยู่ข้างในนะ ตัวนี้นะผมก็รอประมาณ2วันนะทุกคนประมาณ2วันนะครับของก็มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนตรงนี้นะ เดี๋ยวผมก็จะมาเติมให้เพื่อนดูกันนะว่า มันจะเติมได้ไหมนะหลังจากที่ผมทำการสั่งมานะก็เล็กนิดเดียวนะเล็กนิดเดียวนะผมแลกจาก Lazada Wallet มานะก็คุ้มอยู่นะผมคิดว่าคุ้มอยู่นะ ตรงนี้นะมันก็สามารถพับเป็น2ทบหรือแกะออกมาก็ได้นะแบบนี้เลยนะเป็นบัตรทรู90 บาทนะครับ อ่ะตัวนี้นะ แบบนี้เลยนะครับ เพื่อนๆก็สามารถซื้อได้นะทุกคนเพื่อนๆสามารถซื้อได้นะครับใต้ล่างคลิปเดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้แล้วกันนะเผื่อคนที่อยากดูนะครับมีวิธีการซื้อมีวิธีการหาร้านค้าอยู่นะสำหรับคนที่ไม่รู้ว่าร้านค้าใน Lazada Wallet ร้านไหนนะมีขาย พวก True Money Wallet อยู่นะครับเป็นพวกบัตรนะทุกคนโอเคนะเดี๋ยวผมก็จะมาเติมให้เพื่อนดูกันเลยนะว่ามันจะเข้าหรือไม่นะตรงนี้ เดี๋ยวผมก็จะแกะออกมาเติมประมาณ1เบอร์แล้วกันนะเดี๋ยวผมก็หาอุปกรณ์นิดนึงนะทุกคนหาอุปกรณ์นิดนึงนะ หาไม่เจออ่ะเอากรรไกรแล้วกันนะทุกคนเอากรรไกรแล้วกันนะ โอเคนะ ตรงนี้นะเดี๋ยวผมก็จะทำการขูดนะตรงนี้มันก็จะมีรหัสอยู่นะประมาณ13หลักนะทุกคน13หลักหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ตัวนี้ก็ทำการขูดนะครับตัวเลขก็จะรันออกมานะทุกคนตัวเลขก็รันออกมานะครับ มาขูดนะแบบนี้เลยนะ หลังจากนั้นนะให้เพื่อนๆนะครับเข้า True Money Wallet นะแบบนี้เลยนะหลังจากนั้นกดเติมเงินเข้าบัญชีนะเติมเงินเข้าบัญชีนะครับหลังจากนั้นนะครับให้เพื่อนๆเลือกที่ บัตร True Money นะครับตรงนี้ให้เพื่อนใส่รหัสนะครับ14หลักนะครับที่เพื่อนๆทำการขูดไปนะตรงนี้ผมก็จะใส่นะครับ876นะครับ640นะทุกคน581นะครับ335แล้วก็40นะครับตรงนี้ มาดูกันว่าจะหักกี่เปอร์เซ็นต์นะทุกคน โอ้โหเพิ่มมาแล้วนะทุกคนเพิ่มมาแล้วนะโอเคนะแล้วเราก็จะทำการกด ต่อไปกันเลยนะครับกดต่อไปไปเลยนะหลังจากนั้นนะครับกด ยืนยันนะตรงนี้กดยืนยันไปเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็ได้มาเป็น True Money Wallet นะครับ67 บาทนะครับหรือถ้าใครนะผมแนะนำนะให้ไปเติมดีกว่านะครับเติมแบบพวกเติมเกมเติมอะไรนะเพื่อนๆก็สามารถเติมได้นะแต่ถ้าเติมเข้า True Money Wallet เป็นเงินตัวเองผมไม่แนะนำนะตรงนี้โอเคนะเดี๋ยวผมก็จะ กดเข้าไปที่แอป Lazada นะทุกคนแอป Lazada นะมาดูกันว่า มันเป็นยังไงนะทุกคนหรือ มันจะเข้าได้ไหมนะสำหรับ การสั่งของตรงนี้นะเดี๋ยวผมก็จะกดเข้าที่ชวนเพื่อนนะครับตรงนี้ผมใช้เงินจาก Lazada Wallet ตัวนี้นะผมก็ถอนออกมานะตอนนี้ผมมีเงินอยู่ 4,050 บาทนะทุกคน 4,450 บาทนะ ผมก็ทำการสั่งออกมานะทุกคนก็จะประมาณนี้นะครับก็จะประมาณนี้นะ เพื่อนๆก็ลองทำดูนะสำหรับคนที่อยากทำนะก็จะประมาณนี้นะครับโอเคนะครับเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับหรือคลิปนี้มีประโยชน์ต่อเพื่อนนะครับก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กด Subscribe คลิปนี้กันด้วยนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ